ไปต่อหรือพอแค่นี้ อีกหนึ่งคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆ เวลาที่ Live สด ความรักที่เกิดปัญหาขึ้น บางครั้งบางคนรักๆเลิกๆมาๆหายๆบางคนรู้สึกว่าเขาไม่สนใจเขาไม่แคร์หรือบนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือ อยากจะรู้ว่าคุณจะทำยังไงต่อไป นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ ตั้งสมาธิตั้งจิตให้ดีๆ แล้วนึกถึงหน้าเขาเพื่อที่คุณจะรู้ว่าในความสัมพันธ์นี้คุณควรจะไปต่อ หรือคุณควรจะหยุดลงแค่นี้ และจะได้รู้ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกันค่ะ Ace of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู การปรับความเข้าใจ การยอมรับซึ่งกันและกัน การพูดคุยกัน หรือปรับพื้นฐานความเข้าใจกันใหม่ หรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง The World ความสุข การเติมเต็มในเรื่องของความสุขและความรัก The Emperor อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ชาวราศีเมษโดยตรง หรือคนไทยที่ทำงานต่างแดน หรือคนที่มีศักยภาพและมีความพร้อมแล้วในทุกๆด้าน ที่ต้องการที่จะเข้ามาผูกพันสัมพันธ์กับคุณ แต่โอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาตินั้นสูงมาก Two of Pentacles ความสัมพันธ์สองความสัมพันธ์ ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เรามาดูกันว่าในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง เหตุผลที่ความสัมพันธ์คลุมเครือและไม่ชัดเจน Ace of Wands 8ไม้เท้า การพัฒนาความสัมพันธ์ การ growing grow up รักทางไกล รักออนไลน์ หรือการติดต่อผ่านโลกออนไลน์ The Magician พลังงานจักรวาล ความรักที่มีพลังงานจักรวาลเป็นผู้ดึงคุณทั้งคู่ไว้ The Temperance การปรับปรุง การเปลี่ยนแปลง การ balance การมองหาตรงกลาง การแลกเปลี่ยน ความคิดเห็น การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง Five of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน ความอกหัก ความผิดหวัง ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความเศร้าเสียใจ ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่ Four of Wands ซึ่งหมายถึงความรักที่อบอุ่นมั่นคง ความรักที่เป็นแบบครอบครัว ความมั่นคง ความปลอดภัย ในความสัมพันธ์นี้ต้องบอกว่าไพ่ที่ขึ้นมานั้น มีโอกาสที่จะเป็นคนรักและพัฒนาเป็นคนรักได้สูงมาก ความรักครั้งนี้อาจจะมีความไม่เข้าใจบางอย่าง เป็นความคลุมเครือความไม่ชัดเจน ถามว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับท่านที่อธิษฐานจิตถึงใครสักคน อยากจะรู้ว่าคุณกับเขาสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้หรือไม่ไพ่บอกว่าคุณควรจะไปต่อค่ะ อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งถอยห่างจากความสัมพันธ์ มีบางอย่างที่ควรมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น Temperance เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงต้องมีการปรับปรุงระหว่างคุณกับเขาอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง คุณกับเขาเป็นคู่ที่พลังงานจักรวาลเป็นผู้นำพาให้รู้จักและพบเจอกัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยถ้าหากว่าใครที่กำลังคบหาพูดคุยกับชาวต่างชาติอยู่สำหรับไพ่ชุดนี้อาจจะเป็นไพ่ของคุณไพ่ที่บ่งบอกถึงการเติมเต็มในเรื่องของความสุขหลายๆท่านคนที่มีดวงชะตาสัมพันธ์กับอาจารย์หรือมีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์คุณกำลังถามถึงใครอยู่คำตอบของคุณนั้นให้คุณไปต่อในความสัมพันธ์นี้อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งท้อถอย ในความสัมพันธ์นี้หากตอนนี้เป็นรักที่มีประเด็นอยู่มีความไม่เข้าใจในกันและกันจะมีการปรับความเข้าใจถ้าหากว่ามีหลายๆตัวเลือกคุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกอย่าจมอยู่ในความสัมพันธ์หรือความเศร้าซึมหรือในความรู้สึกที่ว่าการน้อยเนื้อต่ำใจหลายๆท่านอยู่ในความรู้สึกที่เป็นลักษณะของการน้อยเนื้อต่ำใจ5ถ้วยบ่งบอกถึงความเศร้าผิดหวังเสียใจคุณจะมองเห็น3ถ้วยที่ตั้งอยู่3ถ้วยที่ล้มลงและ2ถ้วยที่ตั้งอยู่ที่ถูกละเลยหรือถูกหมางเมินไปมันเหมือนกับว่าคุณไปเพ่งโทษถึงแต่ข้อไม่ดีหรือเพ่งโทษถึงแต่สิ่งที่ไม่ดีความจริงแล้วยังมีข้อดีอีกหลายๆข้ออาจจะไม่มีใครสมบูรณ์แบบคุณอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือไพ่อาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าได้คุณและเขาคนใดคนหนึ่งอาจจะรู้สึกอย่างนี้ก็ได้สองความสัมพันธ์หรืออาจสองเหรียญไพ่สองเหรียญหรือไพ่ที่บ่งบอกถึงสองความสัมพันธ์ในบางคู่รักอาจจะมีคนอื่นที่เข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์หรือคนรักที่อาจจะไม่ได้มีแค่คุณสองคนแต่ขอให้คุณ สบายใจแล้วขอให้คุณค่อยๆใจเย็นๆในความสัมพันธ์นี้ยังไงซะจะต้องมีการเลือกอย่างแน่นอนและคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่เขาเลือกสูงมากๆขอให้คุณสบายใจในความสัมพันธ์นี้ลดความวิตกกังวลลงความวิตกกังวลช่วยอะไรไม่ได้ตรงกันข้ามความวิตกกังวลและความจมอยู่กับความทุกข์จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณด้อยกว่าและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นผู้แพ้จึงทำให้คุณขาดพลังงาน ใช้กฎแรงดึงดูดและพลังงานจักรวาลให้ดีเพราะคุณคือลูกรักจักรวาลคุณคือคนที่อ้อมกอดโชคชะตานำพามาให้คุณคือคนที่จักรวาลเป็นผู้นำพาคุณทั้งคู่มาพบเจอกันความรู้สึกแรกเห็นประทับใจอย่างประหลาดเมื่อแรกเจอหรือความรู้สึกที่ไม่น่าเชื่อหลายๆอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่ยังรู้สึกแปลกใจเป็นสิ่งที่ confirm ว่าคุณทั้งคู่คือคนที่พลังงานจักรวาลเป็นผู้ดึงเข้ามามาพบเจอกัน ความรักที่ดีการเติมเต็มในเรื่องของความรักการพัฒนาความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวต่างชาติคู่รักต่างวัยหรือคนที่มีความพร้อมมากๆจนทำให้คุณรู้สึกว่าจริงเหรอ คนที่ดีขนาดนี้เขาจะเข้ามาในชีวิตฉันจริงๆเหรอและนี่คือความจริงขอให้คุณตั้งใจและขอให้คุณเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงบางอย่างในบางสิ่งที่เป็นอุปสรรคและปัญหากับคุณ การทะเลาะกันบ่อยๆ หรือการมีปัญหาบ่อยๆ หรือการที่คุณยังไม่สำคัญ บ่งบอกถึงการที่เราจะต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง โชคชะตานำพาคนที่ใช่มาให้คุณแล้ว อย่าปล่อยให้โอกาสนี้เสียไป อย่าปล่อยให้สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นเพียงแค่การพลาดโอกาส เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ